พูดถึงอีกหนึ่งอย่างเรื่องราวของของกินเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักข้าวแต๋นน้ำแตงโมนะ
เฮ้ย
เพราะว่ามันอร่อยมากเลยวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปลองกินข้าวแต๋นน้ำแตงโมสูตรโบราณล้านนาจ้ะเขาบอกอร่อยเด็ดอย่าบอกใครแต่ดิฉันบอกแล้วล่ะตอนเนี้ย
ครับ
น่ากินมากค่ะคุณนี่คือข้าวแต๋นน้ำแตงโมสูตรโบราณต้นตำรับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเลยนะคะ
ครับ อืม
ของชาวบ้านตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ครับ
นางสาวจุฑามาศริค้าค่ะคนที่ทำข้าวแต๋นน้ำแตงโมสูตรโบราณเนี่ยเขาบอกว่า คือมันเป็นสูตรดั้งเดิมของเขาที่สืบทอดกันมาจากผู้เฒ่าผู้กะผู้แก่
อืม
แต่เขานำมาประยุกต์ให้มันเหมาะสมกับปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
อืม อ๋อ
วิธีการทำของที่นี่นะคะเขาจะใช้ข้าวเหนียวอย่างดีเลยนะและก็จะคั้นน้ำแตงโมผสมกับข้าวนึ่ง
อ้อ
ใส่เกลือเล็กน้อยพอเค็มๆปลาแล่มปลาแล่ม
ครับ
จากนั้นก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยมาทำให้เป็นแผ่นๆมาแผ่
อืม
แล้วก็ไปตากแดดจนได้ที่แบบนี้
อืม
หลังจากที่พอมันแห้งตากแดดเรียบร้อยก็จะนำไปทอดค่ะ
ครับ
พอทอดเสร็จแล้วก็จะนำมาราดด้วยน้ำอ้อยด้านบนนี้เป็นน้ำอ้อยนะคะราดลงไปบนแผ่นข้าวแต๋นที่ทอดเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้ทอดเห็นไหม
อ๋อ เออๆ
ทอดเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็มาราดน้ำอ้อยลงบนหน้าให้มันมีความหวานหวานหน่อยจากนั้นก็นำใส่ถุงแล้วก็บรรจุออกไปจำหน่ายให้กับลูกค้าเขาขายส่งถูกมากเลยคุณ
อืม
ราคาขายส่งเนี่ยแปดบาท
ครับ
ขายปลีกสิบบาท
แปดบาท อืม
ขายเป็นถุงนะ
ครับ
ถูกมากๆนะคะนอกจากนี้นะคะเจ้าของเนี่ยคนทำเนี่ยเขายังบอกอีกด้วยว่าทุกขั้นตอนในการผลิตข้าวแต๋นรับรองเลยว่าสดใหม่สะอาดทุกวันค่ะถ้าหากใครสนใจจะซื้อไปรับประทานเองหรือจะเอาไปเป็นของฝากหรือใครจะซื้อไปจำหน่ายต่อคุณสามารถติดต่อไปได้เลยเพราะว่าเขามีขายส่งด้วยนะคะ
ครับ
คุณจุธามาศริค้าเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งจ้า
อะ ผมว่านะทางภาคเหนือเนี่ยมีเยอะ
อืม
มีหลายสูตรสำหรับข้าวแต๋นเนี่ย
ใช่ถูกต้องค่ะอัน
ลองทานกันดูนะครับ